เชื่อว่าวันนี้ ไม่หย่อนจากเที่ยงคืนแน่นอน <laughs> นะครับ เพราะว่ารุ่นแรกยังไม่ได้มีการประกวดนะครับ นะรุ่นแรก ของควายดำนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยเก็บ ที่ควายด้วยนะครับ
ครับผมครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและใกล้เคียงนะครับ ก็ผมไอซ์นะครับจากบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับได้นำเจ้าเพชรลำโขงนะครับตัวนี้นะครับชื่อเพชรลำโขงครับ พ่อของเขาคือปังแปดริ้วนะครับ ปู่ของเขาเป็นทองสุกนะครับควายยักษ์ในตำนานนะครับแล้วก็ส่วนสายแม่ของเขานะครับจะเป็นแม่งามตานะครับอยู่กับพี่ตั้มลังกาฟาร์มครับ แม่เขาเป็นสายเพชรอุดรนะครับปัจจุบันเพชรลำโขงนะครับอายุสามปีสิบเดือนนะครับความสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ จุดเด่นของเพชรลำโขงนะครับก็จะเป็น ควายที่มีโครงสร้างนะครับโครงสร้างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ได้อัตลักษณ์นะครับควายงามครับจากทางสายแม่นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเนื้อหนังนะครับเนื้อหนังก็จะ มีกล้ามเนื้อที่เยอะนะครับ แล้วก็ส่วน ส่วนบั้นท้ายนะครับ ส่วนบั้นท้ายก็จะเต็มนะครับทั้งสะโพกบนนะครับแล้วก็สะโพกด้านล่างนะครับเต็ม ส่วนเพชรลำโขงนะครับ น้ำเชื้อนะครับน้ำเชื้อจะอยู่ที่หลอดละห้าร้อยบาทนะครับ สิบสองหลอด ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนในการรับเปิดผสมจริงยังไม่มีนะครับตอนนี้ครับก็ขอฝากเพชรลำโขงนะครับจากศูนย์ ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานนะครับบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งครับวันนี้ไม่ได้มานะครับเจ้าก้าวเจริญนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วภาคอีสานแล้วก็ภาคอื่นๆนะครับที่ให้การตอบรับนะครับ การตอบรับสนับสนุนของเจ้าก้าวเจริญนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มานะครับ ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นผลงานของเจ้าก้าวเจริญนะครับเป็นของพี่ตั้มนะครับลังกาฟาร์มนะครับ จังหวัดบึงกาฬครับ